Assetto Corsa กับผมCoNelaนะครับ ช่วงนี้ทำแต่เกมมือถือทำแต่เกม car parking ไม่ว่าจะเป็น GTA ช่วงนี้ทำแต่เกมมือถือบ่อยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาขับรถมา drift รถในเกม Assetto Corsa นะครับ อันนี้จะเป็นเกม PC นะครับผมทุกคนไม่ต้องถามหาว่าพี่มันโหลดยังไงเกมนี้ เกมนี้มันจะเป็นเกม PC ที่เสียตังค์ใน Steam นะครับ ผมซื้อมาในราคาประมาณ100 180 190 นี่แหละ ก็เป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับผม เพราะว่าเราสามารถเอารถมา drift เล่นออนไลน์ต่อเล่นกับจอยพวงมาลัย รถคันนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรเหมือนกัน เพราะว่ามันมีแค่คันเดียวที่มันเหลืออยู่ในโหมดออนไลน์นะ มันมีแค่คันเดียวคันนี้ผมก็เลยได้เล่นคันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคน เกียร์ manual นะครับ เราต้องหาคนตาม ไม่ได้เล่นมานานเรายังไม่รู้ว่าจะฝีมือยังจะ drift ได้ drift เทพอยู่หรือเปล่า ถ้าผม drift ไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษด้วยเด้อ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยอะ ชิบหาย ได้เริ่มเกมมาก็เจอคน ปาดหน้าสองรอบ <laughs> อะไรของพวกมันมาได้เอา ทางมีเยอะแยะมันมาทางลัด ไปไปดีดีดีผมจะได้ขับตาม โอ้มีแต่คน drift เก่งๆนะเกมเนี้ย ผม drift สู้เขาไม่ได้เลยอะ อุ้ย เกมมีอาการกระตุกนิดนึง ต้องบอกว่า ควันในการ drift นี่เยอะมากใครรู้วิธีปิดควันคอมเมนต์บอกผมทีทุกคน ผมรู้สึกว่าผมรำคาญควันมากเลยมันสมจริงมันก็ใช่นะครับมันสมจริง แต่เวลาเรา drift แบบมาหลายๆคันแบบนี้มองไม่เห็นทางเลยมัน ผมต้องการให้มันน้อยกว่านี้อันนี้มันเยอะเกินไป ดูดิ อะไรของพวกมันไอ้สองคนเนี่ยโอเค X7 เราตามมา X7 คันนี้กัน โอ้ย X7 คันนี้ drift เอาเรื่อง เหมือนจะใช้เมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดในการ drift นะผมเห็นล้อเขาแบบเลี้ยวแปลกๆคันนี้ คันข้างหน้าผมนะ จัดไปครับพี่ชาย โอ้ drift ไปพูดไปไม่ค่อยได้นะทุกคน <laughs> ไม่มีสมาธิเลย ในเกมนี้ต้องใช้สมาธิพอสมควร ผมก็ยังตามเขาไม่เก่งเลยอะ ถือว่าเขา drift เก่งนะเนี่ย แต่ผมยังตามเขาไม่เก่งเลย โอ้ยเนียนๆไป ไอคนตามผมมันก็ตามชิดเกินบางทีก็ดูรถด้วย โอ้โหตึงจัดๆ โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนมึงก็เบียดกูเกินไอ้คันข้างหน้ามันก็ไปไม่ได้ดิแบบเนี้ย โอเคเบรกมือผมอยู่ขวาข้างขวานะทุกคนผมไม่ได้มีเบรกมือจริงๆผมใช้ปุ่มในการเบรกเอา ตึงๆไป โอ้โหนี่ขนาดไม่ได้เล่นนาน อะไรวะเนี่ยโอ้โห กำลังดิฟมันๆเลย แล้วเวลาคนมันรถเสียหลักแทนที่มันจะวาร์ปหนีนะมันไม่วาร์ปหนีเนี่ย มันก็ยังแบบว่าจอดขวางทางอยู่แล้วแหละโอ้ สังคมเกมนี้ก็ถือว่าเกรียนพอสมควรนะทุกคนไม่ต่างจากเกมอื่นๆแบบทั่วไปแบบเลย ปาดหน้าปาดหน้าเลย โดนชนโดนแก้แค้นโดนแก้แค้น ดูไอ้คันนี้มันจะเกรียนผมอีกไหม เพื่อนเอ้ย มึงก็เห็นว่ากูขับรถมาอยู่เนี่ย ขับยังไงไม่ให้มันตามทัน เราต้องเลี้ยวเร็วๆ โอ้ไม่ได้เล่นนานก็พอดีฟได้ไหมทุกคนทุกคนคิดว่า ผมพอดีฟได้ไหม รถในเกมนี้มันจะมีอยู่2ประเภทนะครับมันจะมีรถหน้าเร็วกับรถหน้าช้า ไอ้ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มันเป็นรถหน้าช้า รถหน้าช้ามันจะขับง่ายกว่ารถหน้าเร็ว รถหน้าเร็วเนี่ยคือ เวลาเราเลี้ยวแบบเนี้ย มันคือมันจะเร็วมาก แล้วมันจะคุมรถแบบยากกว่ารถหน้าช้าแบบเยอะเลยอะ แต่ถามว่าผมขับรถหน้าเร็วได้ไหม ผมก็พอขับได้ครับ ผมพอขับได้ แต่ถามว่าขับแล้วแบบโอ้โหค่อนข้างเก่งค่อนข้างเซียนค่อนข้างนิ่งเลยไหม บอกก็เลยว่าไม่ครับ คือถามว่าขับได้มันก็ขับได้แหละใครก็ขับได้แหละแต่คือขับยังไงให้มันเทพแค่นั้นแหละ เฮ้ยเดี๋ยว ผมจะตาม2คนข้างหน้าดีกว่าวะ ไปแบบรวดเร็วเลย สองคันข้างหน้านี่ขับดีมาก โอ้มีการปาดหน้ากัน สวยงามสวยงาม ตอนนี้ยางรถเริ่มแบบว่าเริ่มจะแบบ ฟรีเรื่อยๆแล้ว ยิ่งขับนานรถยิ่งฟรีแบบมากนะเพราะว่ายางมันหมดไปเรื่อยๆ โอ้โหมองไม่เห็นทางเลยทุกคน ดูดิเนี่ยมองเห็นอะไรไหมเนี่ย ไม่เห็น ใช้จินตนาการใช้ความรู้สึกใช้ความชำนาญเอา เนี่ยไอ้นี่มันโอ้โหขับรถเกรียนมากโอ้ย <laughs> ไปมึงเสียหลักไปแล้วหนึ่งแตกหนึ่งสวยพี่สวย เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องรถหน้าเร็วใช่ไหมครับทุกคนนี่ครับอันนี้จะเป็นแพ็ครถหน้าเร็วนะครับ คือถ้าเป็นชื่อแพ็คในเกมนี้มันจะเป็นชื่อ WD WTS WDS อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นะครับมันจะเป็นแพ็ครถที่เขาบอกว่ามันสมจริงมาก เนี่ยดูหน้ามันจะเร็วนะทุกคนดูผมปล่อยพวงมาลัยปุ๊บเห็นไหมมันจะกลับหน้าเร็วกว่ากัน ถ้าเป็นรถที่ผมขับเมื่อกี้คือหน้ามันจะกลับช้า เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลองไปดริฟกัน ผมพอดริฟได้นะครับแต่ผมไม่ได้เก่งแต่ผมจะลองดริฟให้ดูอันนี้เป็นโหมดออนไลน์แต่คนไม่มีเลยครับ อันนี้เป็นด่านคันชัยนะทุกคนถ้าใครเคยเล่นเกม FR Legend น่าจะคุ้น นะ ดูพวงมาลัยมันตีทุกคนดูพวงมาลัยมันตีมันหมุนแบบเร็วมากเลย เห็นไหม ถ้าเราไม่เติมคันเร่งรถมันก็จะหน้ามันก็จะไม่ไปเลยไปเป็นรถที่ขับยากมาก อันนี้คือผมมาสอนขับรถหรือไงวะเนี่ย คือถ้าจะขับรถพวกนี้เราต้องแบบเลียคลัตช์อยู่เรื่อยๆนะ ต้องใช้คลัตช์เป็นพอสมควรน่ะ โอ้โห เนียนเนียนเนียนนะขับยากมาก ดูเหมือนว่าจะมีแบบว่าคนมาฝึกซ้อมเหมือนกัน ผมขับมุมมองภายในไม่ได้นะผมไม่ค่อยถนัดเลย ตรงนี้ตรงไปเลยครับแล้วก็สะบัด โอ้โห เติมคันเร่งไม่ทัน รอบมันตกก่อน พอได้พอได้ ดึงเบรกมือช็อตนี้อย่าเบรกนิดนึง เฮ้ยเอาว่ะเริ่มมาว่ะตรงนี้หักซ้ายปุ๊บขึ้นเกียร์3ไปต่อเลยมือต้องเร็วชิบหายเลยนะเนี่ย บัตรครับผมสะบัดมา โอ้บัตรแรงไป เลย นี่บางทีพวงมาลัยมันตีไม่ทันน่ะเรากะจังหวะไม่ถูกอ่ะคือหน้ารถมันจะแบบ มันจะไปเร็วมากเลยอ่ะ ผมเหยียบคลัตช์ไม่ลงโถ่ มาอีกรอบนึง ไปเลย ขอสวยๆสวยสวยโน่นนี่เนียนเนียน <laughs> มีคนตกแมปมาทุกคน เฮ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่ ผมไม่ได้ดิฟเก่งอะไรมากมายนั่นแหละผมก็พอดิฟได้ โอ้โหพลาดรอบนี้พลาด <laughs> นี่แหละมาครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในด่านดริฟนะครับ ด่านนี้มันจะเป็นด่านที่คนเล่นเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นด่านที่เราไม่ต้องลง mod อะไรเลยก็คือเป็นด่านฟรีในเกมนั่นเอง แต่ถ้าเป็นด่านก่อนๆที่ผมเล่นก่อนหน้านี้มันต้องซื้อ DLC มันต้องมี mod มันต้องไปหา mod มาลงถึงจะเล่นได้ไง แต่นี่คือเป็นรถฟรีอะไรฟรีหมดเลยสนามฟรี มาเดี๋ยวผมจะมาลอง drift รถคันนี้ก็เป็นรถหน้าเร็วเหมือนกันครับ drift ยากพอสมควร นี่รถหน้าเร็วเหมือนกันเลยกับคันเมื่อกี้เลย เห็นไหมหน้ามันจะเร็ว แล้วทำไมพวงมาลัยผมอ่อนจังวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอปรับพวงมาลัยแป๊บ เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าพวงมาลัยมันอ่อนๆแปลกๆฮะ ปกติพวงมันต้องแบบแข็งกว่านี้ จริงๆเกมนี้มันปรับพวงมาลัยได้นะครับ โอ้โหรอบตกรอบตกอุ้ยเกียร์เบ้าใส่เกียร์เบ้า โอเคครับ ตรงนี้ขับมาอย่างนี้ปืดแล้วก็หักมาแบบนี้ เอา <laughs> ชิบหาย เอาคืนเอาคืน ไม่เห็นอ่ะคนเขาขับรถมาอยู่ นี่แหละครับผมสังคมเกมทั่วไปมันก็เหมือนกันนั่นแหละครับนะมันก็มีกงมีเกียนบ้าง แต่จะว่าเขาเกรียนก็ไม่ได้เมื่อกี้เราปาดหน้าเขาก่อน คนเล่นเยอะนะ โอเคโอเคได้อยู่เขาไม่ได้เกรียนนะเขาไม่ได้เกรียน โอ้โหทุกคนทางอยู่ไหนประเด็นทางอยู่ไหน โอ้โห โอ้โห เนี่ยคือถ้าเราชนหรือว่าเรารถเราเสียหลักให้เรากดวาร์ปกลับมาแบบนี้อย่าไปขวางทางเหมือนเมื่อกี้มันไม่ถูกต้องนะครับ แต่หลักๆแล้วผมจะชอบ drift map นี้มากกว่าทุกคนเนี่ยพูดผิดเฉย คือ map นี้เป็น map ที่ผมชอบ drift มากที่สุดละ คือเป็น map ที่เราไม่ต้องไปใส่เกียร์สับเกียร์เยอะครับใส่เกียร์2เกียร์เดียวแล้วเราก็ drift ไปเลย แล้วคนก็นิยมเล่นเยอะด้วยนะด่านนะ เอาวะ มือใหม่มือเก่าก็เล่นเยอะนะครับด่านนี้คนเล่นเยอะ เห็นไหมอันนี้จะเป็นมือใหม่ รอบนี้เราเอาเป็น 200 SX มา เดี๋ยวผมจะลองขับมุมมองภายในบ้างดีกว่า ให้ทุกคนได้ดูว่ามุมมองภายในมันเป็นยังไงอ่ะปรับเลยแล้วกัน อ่ะมุมมองภายใน ต้องบอกว่าผมไม่เซียนมุมมองภายในเอาซะเลย ไม่ค่อยได้ซ้อมมุมมองภายในเลยปกติถ้าผมเล่นแต่มุมมองภายนอกแบบเดียว ก็พอได้อยู่พอได้อยู่พอ drift ได้อยู่ แต่ถ้าจะให้แบบ perfect เลยมันไม่ไหว เอาอีกแล้วไอ้พวกออกมาไม่ดูทาง เจอประจำ เอา จริงๆ map ทางดงทางด่วนอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันสำหรับ map ทางด่วนแบบว่า มันจะเป็น map ที่เราจะต้องขับรถแซงบอทไปเรื่อยๆทุกคน คล้ายๆเกมมือถือพวกอะไรนะพวกที่มันเป็นเกมแบบว่าที่มันต้องแซงบอทตามทางไปเรื่อยๆอ่ะแต่นี่คือมันเป็นเกมของ assetto corsa มันเป็น mod อะ แล้วแบบว่ารถบอทมันโคตรเยอะเลยทุกคนคือเดี๋ยวผมจะมาขับให้ดูคือเวลาเล่นแล้วแบบเล่นได้อารมณ์มากเลยอ่ะ คือเราจะขับแซงบอทไปเรื่อยๆ แล้วมันเป็นโหมดออนไลน์ด้วยนะมันไม่ใช่โหมดไม่ใช่โหมดเล่นคนเดียว คือเราถ้ามีเพื่อนก็ชวนเพื่อนมาเล่นได้อะไรแบบเนี้ย เล่นไปพูดไปก็เพลินเหมือนกันนะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่เอาอ่ะสวย สวยครับ เฮ้ย นี่มุมมองภายในก็ได้อยู่เหมือนกัน สุดยอด drift เองเพลินเองครับ ปกติแล้วเวลาผมเล่นเกม drift เบื่อแล้วผมก็จะเปลี่ยนไปเล่นพวกเกมขับหัวลากอะไรแบบนี้ครับทุกคน เปลี่ยนไปเรื่อยครับ เบื่อหัวลากก็มาขับทางด่วน เบื่อทางด่วนก็มา drift อะไรแบบเนี้ย นี่แหละ คือแบบว่าเบื่ออันไหนก็เปลี่ยนไปเล่นเกมอีกอันนึง แต่อยากจะบอกว่า CarX Drift ผมก็มีเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่าทำไมมัน drift ยากแปลกๆอ่ะ คือผมเริ่มเล่นเกมนี้ก่อนเกม CarX Drift ไง แล้วพอผมไปจับเกม CarX Drift แล้วผมรู้สึกว่ามันขับรถแล้วรถมันแปลกๆยังไงไม่รู้ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันขับง่ายกว่า เดี๋ยวผมจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับเกม CarX Drift ไม่ใช่ของมือถือนะครับ เป็นของ PC นะ